รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูเชิญดูมาสิมาดูทีวีช่องนี้ ช่องนี้เป็นของทุกคนเพื่อประชาชนทีวีช่องสี่ใช่แล้วเป็นของน้องพี่ทีวีช่องนี้ของประชาชนช่องสี่ช่องนี้ทีวีเพื่อประชาชน
เราภูมิใจที่ตั้งขึ้นมาเพื่อชาวประชามวลชนคนไทย รวบรวมทีมงานสร้างสรรค์มากมายรายการข่าวสารใหม่ๆ
การเมืองสาระหลากหลาย แนวคิดใหม่ๆไม่แบ่งชั้นแบ่งชน แนวคิดใหม่ๆไม่แบ่งชั้นแบ่งชน
ดูเชิญดูมาสิมาดูทีวีช่องนี้
ยาสมุนไพรตราเอ็นดีปรับสมดุลในร่างกายทำให้สุขภาพดีโทร 081-400-0089 เอ็นดี ดีจริงๆ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมเอกชัยอบเชยครับและนี่คือรายการตามรอยเพลงนะครับตามรอยเพลงวันนี้ครับเราเดินทางไกลมาถึงหน้าบ้านของนักประพันธ์เพลงชื่อดังนะครับในหมู่บ้านเฉลิมพระเกียรติอยู่ที่ตำบลบางศรีเมืองครับอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีครับผู้รังสรรค์บทเพลงดังให้กับศิลปินหลายท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นสุพรรณสันติชัยครับโด่งดังจากเพลงยืนร้องไห้คอยใครยุ้ยญาติเยอะครับกับเพลงเต็มเหนียวตายยากวันแรกเจอเลยนะครับยอดรักสลักใจครับแม่ไม้รายวันนะครับและยังมีศิลปินอีกมากมายครับที่ครูเพลงท่านนี้รังสรรค์บทเพลงดีๆให้นะครับและวันนี้เราจะได้นั่งพูดคุยกันครับกับครูเพลงเกียรติยศท่านนี้อาจารย์ระพี เรือนเพชรนะครับก่อนที่จะเข้าไปพบกับอาจารย์ระพี เรือนเพชรนะครับไปชมตัวอย่างรายการวันนี้กันก่อนจะเข้มข้นสนุกสนานขนาดไหนไปชมตัวอย่างกันครับ
มีการสมัครประกวดร้องเพลงกัน
มีการประกวดร้องเพลง
ที่ มทบ 4 นครสวรรค์
ครับ ครับ
พระโคเมืองไทย
ฮะ
เป็นผู้จัด ก็ลงไปสมัครกับเขา
ครับ
เมื่อบังเอิญโชคดีชนะที่หนึ่งเลย
โอ้โห
ได้นาฬิกาไซโก้มา <laughs> เรือน
โอ้ ฮะที่
อยู่ไวยพจน์นี่ไวยพจน์อัดเพลงให้เพลงหนึ่ง
ฮะ
ชื่อเพลงว่าจากน้องมาร้องเพลง
จากน้องมาร้องเพลง
ซึ่งเป็นเพลงเดียวกับที่พุ่มพวง ร้องไว้นะ นักร้องบ้านนอก
ครับ
สิ่งสำคัญเลยคือเสียงก่อน
ต้องฟังเสียงก่อน
ฟังสำเนียงเสียง
ฟังสำเนียงว่าร้องยังไงเสียงเป็นยังไง
เสียงเขาจะได้ขนาดไหนเสียงหนาเสียงบางเสียงหวานเสียงสนุก
ครับ อ่า
จะเริ่มมาจากตรงนี้
อืม
แล้วก็จะเริ่มดูบุคลิก
ครับ
ว่าบุคลิกตรงนี้มันเหมาะกับเขาไหมเนี่ยสำหรับบทเพลงตรงนี้
อืม
ทุกคนก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะ ต่างคนต่างมาร้อยพ่อพันแม่
อืม ครับ
แต่ว่าเรามาอยู่ด้วยกันแล้วทุกคนเข้าใจกันรักก็เหมือนพี่เหมือนน้อง
อืม
นี่คือวงการเพลง
ครับ
ที่น่ารักกันนะแต่บางส่วนก็อาจจะมีบ้างริษยา
ฮะ
มาลสี
อืม พิชยามรศรี
มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
อืม
เมื่อสุริยนต์ย่ำสนธยา หมู่นกกา
เป็นอย่างไรบ้างครับได้รับชมตัวอย่างรายการวันนี้ไปแล้วนะครับวันนี้รายการตามรอยเพลงครับบุกบ้านของนักแต่งเพลงชื่อดังต้องบอกแบบนี้ว่าก่อนที่จะเป็นนักแต่งนะครับท่านเป็นนักร้องมาก่อนและมีผลงานการบันทึกเสียงด้วยชื่อเพลงจากน้องมาร้องเพลงนะครับแล้วก็มาเป็นโฆษกด้านหน้าเวทีในวงดนตรีนะครับจนกระทั่งหันมาเอาดีทางด้านของการแต่งเพลงสร้างชื่อเสียงให้กับนักร้องหลายคนเลยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งดังเปรี้ยงปร้างเป็นพลุแตกนั่นคือสุพรรณสันติชัยกับเพลงยืนร้องไห้คอยใครนะครับและแจ้งชื่อระพี เรือนเพชรในวงการนักแต่งเพลงด้วยนะครับจากนั้นก็มีผลงานการประพันธ์เรื่อยมาครับไม่ว่าจะเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์อีก้อเข้ากรุงยอดรักสลักใจนะครับแม่ไม้รายวันยุ้ยญาติเยอะนะครับกับเพลงเต็มเหนียวเลิกเมียบอกมานะครับแล้วก็มีตายยากและยังมีศิลปินอีกมากมายนะครับที่ผ่านปลายปากกาของอาจารย์ระพี เรือนเพชรนะครับและวันนี้เราจะมานั่งพูดคุยกันทุกเรื่องราวของครูระพี เรือนเพชรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ผมฟังเพลงของครูมาจากนักร้องหลายคนวันนี้เพิ่งจะมาสัมผัส กับครูตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับครูครับตอนนี้
63นะครับ
63แล้ว
ครับ
อยู่ในวงการนี้มานานยังฮะ
มันเริ่มหักรักเริ่มห่างนะ
ครับ อยู่ในวงการนี้มากี่ปีแล้วครับครูฮะ
ที่จำได้นะเข้าวงการตั้งแต่พ.ศ. 2510
43 ปี
40 กว่าปี
ครูชื่อจริงนามสกุลจริงครูชื่ออะไรฮะ
ชื่อเดิมชื่อเกษมเรือนเพชร
เกษมเรือนเพชร
ครับแล้วก็ไวยพจน์เพชรสุพรรณเข้ามาเปลี่ยนให้เป็นระพี
ครับ
เรือนเพชร
ก็คือเป็นชื่อจริงนามสกุลจริง
ทุกวันนี้เป็นปัจจุบันชื่อระพี เรือนเพชร
โอ้นะฮะทั้งชื่อในวงการทั้งชื่อปัจจุบันด้วย
เปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนชื่อเป็นจากเกษมเรือนเพชรมาเป็นระพีเรือนเพชร
ครับ ครับ ครับผม
พื้นเพครูเป็นคนที่ไหนครับ
โอ้เป็นคน ตำบลอู่ตะเภา
ครับ
อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท
อ๋อนะฮะอำเภอมโนรมก็บ้านเดียวกับแม่ผ่องศรีวรนุชเลย
ครับผม
นะฮะ
แม่เพลง
ชีวิตในวัยเด็กคุณพ่อคุณแม่ของครูนี่ทำอะไรฮะอาชีพ
แน่นอนคือชาวนา
ชาวนาเนาะ
ครับแล้วต่อมาก็ทำไร่
ฮะตอนนั้นทำไร่อะไรฮะที่บ้าน
ไร่ข้าวโพด
ไร่ข้าวโพด
ไร่ข้าวโพดนี่จากชัยนาทย้ายมาอยู่ที่ ตากฟ้านครสวรรค์
ครับ
มาทำไร่ข้าวโพด
อ๋อมีเยอะไหมฮะตอนนั้น
ก็50 กว่าไร่ประมาณนะ
ฮะ อยู่ที่ชัยนาทก็คือมีอาชีพทำนา
ครับผม
หลังจากนั้นก็ย้ายไปนครสวรรค์ที่ตากฟ้าก็ไปทำไร่ข้าวโพด
ใช่
ครูเรียนจบชั้นอะไรครับสูงสุด
ครับ พูดได้เต็มปาก
ฮะ
ป. 4
ป.4 ไม่ถือว่าสูงแล้วนะช่วงนั้น
แต่ไม่ถึงกับ 8 ปีนะ
ครับ
<laughs> ครับ
ป .4 ก็คือ4 ปีธรรมดาที่เขาเรียนกันนะฮะจำนวนพี่น้องทั้งหมดมีทั้งหมดกี่คนครับครูครับ
ทั้งหมด7 คน
7 คน
ครับผม
ครูเป็นคนที่เท่าไหร่ฮะ
เป็นคนแรกเลยคนโต
คนแรกคนโตเลย
ครับ
ก็อย่างนี้ก็รับภาระหนักสิครับต้องช่วยดูแลน้องๆฮะ
แน่นอน แน่นอนเลี้ยงน้องมา2-3 คน
ครับ และตอนนั้นครูได้ช่วยพ่อแม่ทำไร่ทำนาบ้างไหมฮะ
ก็เหมือนกับว่าอะไรเคียงบ่าเคียงไหล่ครับคุณพ่อคุณแม่มาตลอด
อืม
เพราะว่าเราเป็นคนโต
ครับ
ตื่นเช้ามาพ่อต้องปลุกแม่ต้องปลุกหุงข้าว
อืมฮะ
<laughs> มันนอก
ครับ
บางทีก็เผลอหลับฝันว่าหุงข้าวเสร็จแล้วว่างี้
<laughs> โอ้เผลอหลับเผลอหลับ
ไหวกำลังง่วงอะ
อืม ครับ
กำลังกินกำลังนอน
ในช่วงที่เรียนอยู่ครูครับตอนนั้นมีเริ่มที่จะร้องเพลงหรือยังตอนนั้น
ครับ ผมว่าผมเริ่มมาจากสายเลือดเนาะ
อืมฮะ
คำว่าสายเลือดคือคุณพ่อเนี่ย
ครับ
เป็นหมอทำขวัญ
อ๋อฮะ
มันมีอิทธิพลตรงนั้นน่ะตั้งแต่เด็กแต่เล็กยังถ้าไม่เข้าโรงเรียนก็จะร้องเพลงเป็นแล้วนะ
ครับ อืมแล้วคุณพ่อไปทำขวัญนี่ครูได้ตามคุณพ่อไป
ไป
อืมฮะ
กับคุณพ่อ
ฮะแล้วมีแบบไปแจมไป
ไม่
ร้อง ฮะ
ไปนั่งไปรอสมัยนู้นเขาจะมีมะพร้าว
อ่าฮะ
เขาจะให้มอบให้หมอทำขวัญ <laughs> ขากลับก็ได้มะพร้าวมาหนึ่งใบ
อื อ๋อฮะ
มะพร้าวอ่อน
เอามะพร้าวอ่อนที่เขาไว้ป้อนนาคนะฮะ
มา ป้อนครับ
อืม
ครับครับ
แล้วตอนนั้นครูเคยไปงานไปโชว์ตัวที่ไหนไหมฮะตอนนั้น
ก็ ตอนนั้นเพิ่งตอนอยู่โรงเรียนก็เริ่ม มามีอิทธิพลตอนที่ว่างานวันเด็ก
วันเด็ก
ได้ร้องเพลง
โอ้โห
ตัวแทนของโรงเรียนนะ
โอ้เป็นตัวแทนโรงเรียนด้วย
ตัวแทนโรงเรียนเลย
ฮะ
และรู้สึกว่าตอนนั้นอยู่ป.4 แล้ว
ครับ
และเป็นหัวหน้าชั้นด้วยอะไรเงี้ย
เป็นหัวหน้าห้องด้วย
เป็นหัวหน้าเลย
อืมฮะแล้วเพลงที่ขึ้นเวทีไปโชว์วันเด็กตอนนั้นครูร้องเพลงใครฮะ
ร้องเพลงของครูไพวันลูกเพชร
ไพรวัน
ครับ
เพลงอะไรฮะตอนนั้น
ชื่อเพลงคำเตือนของพี่
ยังจำได้ไหมฮะสักนิดหนึ่งฮะครูฮะ
ก่อนจะอำลา น้องนางบ้านนาของพี่ น้องเอ๋ยคงจำได้ดี จำได้แค่นี้หนึ่งเนื้อ ขอโทษลืม
<laughs> คำเตือนของพี่เป็นยังไงบ้างฮะตอนนั้นเพื่อนๆที่ฟังเราร้อง
เสียงปรบมือกล่าวเลย
โอ้โห
นี่ไหนมันมีพลังใจตรงนี้เอง
ครับหลังจากวันนั้นครู
เรียกว่า
ลุยเส้นทางนี้ไหมฮะไปประกวดร้องเพลงอะไรต่างๆอ่า
เริ่ม จะเริ่มประกวดแหละ
จากวันเด็กแล้วครูไปเวทีตรงไหนต่อฮะครูฮะ
เริ่ม ก็มีแถวบ้านนอกเราก็จัดงานมีการประกวดกันบ้างอะไรต่ออะไร
ครับก็ยังคง
ก็มีปลาปลายไปเรื่อยๆนะ
ฮะตอนนั้นใช้เพลงใครบ้างครับที่ไปตามเวที
หลากหลายหลากหลาย
หลากหลาย
หลากหลาย
ช่วงนั้นนักร้องใครบ้างที่มีชื่อเสียงที่ครูยึดเป็นแนวทาง
รุ่นนั้นก็จะมีสุชาติเทียนทอง
อืม
แล้วก็มีลุงทิพย์ทานทอง
ครับ
ตอนหลังๆก็มีเชือกชาตรี
อืมฮะ
ลุงเพชรอะไรพวกนี้เนาะ
ครับ
ถือว่าเป็นแม่บทแม่แบบ
ฮะ
ทำให้อยากจะเป็นศิลปิน <laughs> อยากจะเป็นนักร้องกับเขา
อืม ครับตอนนั้นได้รางวัลไหมฮะไปประกวดตามเวที
ส่วนใหญ่ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองอ่ะ
โอ้โห แสดงว่าเด็กๆนี่ครูต้องเสียงดี
เสียงดีเสียงดีเพราะว่าเสียงเป็นธรรมชาติ
ครับ ฮะ
ไม่ฝืนไม่อะไร
ครับ
จะร้องแบบเสียงแบบธรรมชาติธรรมดา
อืม
ทุกวันนี้มันเริ่มรู้มากขึ้นไงไม่รู้ <laughs> ก็เลยต้องมาแต่งเพลง
<laughs> ทุกวัน ทุกวันเริ่มรู้มากเลยไม่ร้องแล้วเพลงหันมาเป็นเขียนคนเขียนเพลงดีกว่า
ไม่ร้องแล้ว เขียนเพลงอะไร
อืมคุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงฮะเราไปประกวดแบบนี้เขาท่านสนับสนุนไหม
ครับ สนับสนุนมาก
อืม
สนับสนุนอย่างดีแม้กระทั่งญาติพี่น้องเนาะ
ฮะ ครับ
พี่ป้าน้าอาแทบว่าคนทั้งตำบลนะ
ครับ
ให้การสนับสนุนหมดเลย
อืม
ตรงนี้นะเป็นพลังใจทำให้เรา ฝันใฝ่อยากจะมาอยู่ในยุทธจักรเพลง
อืมครับตอนนั้นเคยครูเคยไปดูวงดนตรีที่เขามาปิดวิกมาทำการแสดงแถวบ้านไหมฮะ
มี
ครับ ช่วงนั้นวงอะไรฮะที่ครู
รุ่นนั้นรุ่นวงไวยพจน์
ไวยพจน์เพชรสุพรรณ
ไวยพจน์ครับ
อืม
ไวยพจน์รวมดาวกระจายอะไรพวกนี้นะรุ่นแรกๆอ่ะไพวันลูกเพชร
อ่า ครับ ฮะ
ลุงเพชรแหลมสิงห์อะไรพวกนี้แหละครับ
ฮะครูไปดูแล้วเป็นไงฮะความรู้สึก
ดูแล้วชอบสิ
ฮะ
แล้วไปก็แอบไปสมัครเขาเลย
อื
<laughs> ไปสมัครหลังเวที
ม แอบไปสมัคร
แอบไปสมัครเลย
ครับ
เขาก็
ตอนนั้นวงอะไรฮะที่ครูไปสมัคร
วงไพวันลูกเพชรจำได้
อ่าไปสมัครเขาว่าไงบ้างฮะ
เขาบอกว่าเต็ม
เต็มแล้ว เต็มแล้ว
เต็ม
อืมแล้วครูได้ร้องเพลงให้หัวหน้าวงฟังไหมฮะว่ายังไงบ้าง
ไม่ได้ร้องหรอก
อืมไปสมัครเฉยๆ
ครับ
ฮะ
มานอนคิดว่าต้องพยายามเป็นให้ได้
ครับ
เพราะสิ่งที่เรารักที่เราอยากจะทำเนาะ
ฮะ
แล้วก็ไม่อยากทำนาด้วย
โอ้ไม่อยากทำนา
ตากแดดเมื่อย
หลังจากเรียนจบครูช่วยพ่อแม่ทำงานหรือว่าไม่เอาละฉันเหนื่อยฉันจะเดินสายไปร้องเพลงอะไรต่างๆ ตอนนั้นคิดยังไงฮะ
ช่วงนั้นยังสิ่งแวดล้อมยังไม่พร้อมนะ
อืมครับ
ยังไงก็ต้องทำไร่ทำนาอย่างที่ว่านะช่วยพ่อแม่เพราะว่าเป็นคนโตด้วย
ยังไงก็ต้องช่วยพ่อแม่ทำงานก่อน ครับ
น้องๆก็กำลังกินกำลังนอนกัน
อ่า
กำลังเรียนกันอะไรเงี้ย
ฮะ
จะจากพ่อแม่มาโดยพละการก็ดูกระไรอยู่
อืม
ก็เลยก็ ก็ดีได้อยู่กับท่านก็ได้วิชาการทำไร่ทำนา
ครับ ฮะ
ท่านก็สอนให้เป็นคนดี
ครับ
มีคุณธรรมอะไรพวกนี้มันก็ได้ประโยชน์มาเยอะ
อืม ครับ
แต่ทีนี้ว่าพอเริ่ม หนุ่มมากๆขึ้น
หนุ่มมากๆ
ชักเลี้ยงไม่อยู่แล้ว
<laughs> ชักไม่อยู่แล้ว
ถ้าเรียกว่าผูกไม่อยู่แล้วใช่ไหมจะดิ้นไปอย่างเดียว
อ่า ครับ
จะเข้ากรุงเทพอย่างเดียวอ่ะ
อืมเริ่มต้นชีวิตในการเป็นนักร้องได้ยังไงครับครูฮะ
มีการสมัครประกวดร้องเพลงกัน
อ่ามีการประกวดร้องเพลง
ที่ มทบ 4 นครสวรรค์
ครับ ครับ
พระโคมเมืองไทย
ฮะ
เป็นผู้จัด
อืม
ก็ลงไปสมัครกับเขา
ครับ
เมื่อบังเอิญโชคดีชนะที่หนึ่งเลย
โอ้โห
ได้นาฬิกาไซโก้มา <laughs> เรือน
โอ้ ฮะ
มีความสุขมาก
ครับหลังจากชนะแล้วไปยังไงต่อฮะครูฮะตรงนั้น
ก็อยู่ประจำวง
อ๋ออยู่ประจำวงเป็นวงของ
อยู่ประจำวงประโคมเมืองไทย
ประโคมเมืองไทยที่นครสวรรค์
ครับผม
มีเพลงที่เขาเขียนที่บันทึกเสียงมีไหมฮะในวงตอนนั้น
ช่วงนั้นยังเขียนไม่เป็นเนาะ
ฮะ
ยังแต่งไม่ได้
มีเพลงเป็นของตัวเองไหมฮะ
แต่ว่า หัวหน้าเขาก็พามาอัดเป็นเสียง
อืม
ที่ห้องสีกรุงจำได้
ครับ
ในกรุงเทพนี่แหละ
ฮะ
อัดไปแล้วก็สรุปแล้วก็ไม่ได้เปิดไม่ได้เชียร์หมายถึงว่าทุนไม่พอ
ไม่ได้เชียร์ อ่าแต่บันทึกเสียงเอาไว้แหละ
แค่ บันทึกอยู่ใน
มีแต่แผ่นเสียงแต่ไม่ได้เปิดเชียร์ไม่ได้อะไร
ครับ ครับ
ช่วงนั้นเพลงอะไรฮะที่บันทึกเสียงกับวงประโคมเมืองไทย
ที่จำได้คือน้ำตาพ่ออาจารย์พรชัยพัฒนพรชัย
อืมเป็นคนประพันธ์
เขาเป็นคนประพันธ์ให้
ครับอยู่ในวงประโคมเมืองไทยครูมีทั้งหมดกี่เพลงครับที่มีโอกาสได้บันทึกเสียงตอนนั้น
เพลงเดียว
เพลงเดียว
ครับเสร็จแล้วก็อยู่ไปมา กลัวจะไม่รุ่ง
อ๋อ
เห็นท่าว่า
กลัวจะย่ำอยู่กับที่ไม่ได้ไปไหนอืมฮะ
จะย่ำอยู่กับที่ คิดถึงกรุงเทพนะกรุงเทพเขาดังกัน
ครับเราก็อยากจะเข้ากรุงเทพแล้วตอนนั้น
ครับทีนี้ว่าก่อนจะเข้ากรุงเทพเนี่ย
ฮะ
ก็หยุดระยะสักปีสองปีมั้ง
ฮะ
บวชให้พ่อแม่ก่อน
อ๋อหลังจากศึกมาไปยังไงต่อครับครูครับ
หลังจากศึกมาเนี่ยอยู่ได้ไม่นานว่าคัดเลือกทหารก่อนจับได้ใบดำคราวนี้ก็ดีใจแล้ว
ใบดำ ฮะไม่ต้องเป็นทหารแล้ว
ไม่ต้องเป็นแล้ว
ครับ
แต่ความจริงแล้วคิดผิดนะเป็นทหารนี่ให้อะไรลูกผู้ชายเยอะมาก
ฮะ อืม
แต่ใจมันคิดอยากจะเป็นนักร้องคิดมากแล้วเริ่มคิดแล้ว
ครับ
ว่าตกลงนี่เราจะเป็นชาวนาหรือจะเป็นชาวศิลปินดี
อ่าจะเป็นชาวนาหรือจะไปเป็นนักร้องดีตอนนั้น
จะเป็นนักร้องดี
ฮะ
ตรงนี้เริ่มคิดแล้ว
ครับ
เสร็จแล้วก็บังเอิญมีเพื่อน เพื่อนเขามาอยู่กรุงเทพ
ครับ
เขาก็มาชวนเข้ากรุงเทพ
ฮะ
บอกว่ามาร้องเพลงกัน
อืม
ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าจะวงอะไรนะ
ครับ
ก็มาอยู่กับเพื่อนช่วยเพื่อนขายก๋วยเตี๋ยวก่อน
<laughs> เพื่อนชวนมาเป็นนักร้อง
ครับ
เข้ามาจริงๆแล้วไม่ยังไม่ได้เป็นนักร้อง
ยัง
มาขายก๋วยเตี๋ยว
ขายก๋วยเตี๋ยวก่อน
ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับจากชีวิตเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะครับที่มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นนักร้องนะครับก็มีโอกาสได้ไปประกวดร้องเพลงที่สถานีวิทยุที่นครสวรรค์ นะครับเป็นนักร้องอยู่ที่วงดนตรีประโคมเมืองไทย
ครับ
2 ปีนะครับหลังจากนั้นก็ไปบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่
ครับ
หลังจากศึกมาไปเกณฑ์ทหารปรากฏว่าจับได้ใบดำเอาละตอนนั้นไม่ต้องเป็นทหารแล้วสองจิตสองใจเอ๊ะจะกลับไปช่วยพ่อแม่ทำไร่ทำนาหรือว่าจะไปเป็นนักร้องดี ในช่วงนั้นเพื่อนที่ลงมากรุงเทพ
ครับ
อยากจะชวนเราไปเป็นนักร้องเพราะว่ารู้ว่าเราเสียงดี
ครับ
ร้องเพลงได้นะฮะก็ปรากฏว่าตามเพื่อนขึ้นไปครับเข้ากรุงเทพกันปรากฏว่าเพื่อนเนี่ยชวนมาขายก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
นะฮะเอาละฮะช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาดูชีวิตของอาจารย์ระพี เรือนเพชรว่าจะทนขายก๋วยเตี๋ยวกับเพื่อนได้นานไหมหรือว่าช่องทางในการเดินทางสู่สายนักร้องจะเป็นอย่างไรกลับมาช่วงหน้าครับ ที่
อยู่ไวยพจน์นี่ไวยพจน์อัดเพลงให้เพลงหนึ่ง
ฮะ
ชื่อเพลงว่าจากน้องมาร้องเพลง
จากน้องมาร้องเพลง
ซึ่งเป็นเพลงเดียวกับที่พุ่มพวง ร้องไว้นะ
อืม
นักร้องบ้านนอก
ครับ
ช่องนี้เป็นของทุกคนเพื่อประชาชนทีวีช่องสี่
ยาสมุนไพรตราเอ็นดีปรับสมดุลในร่างกายทำให้สุขภาพดีโทร 081-400-0089 ND ดีจริงๆ
ช่องนี้เป็นของทุกคนเพื่อประชาชนทีวีช่องสี่